อะไร
อ่า
นี่
นี่คือ
มันเล่นโคลน
แรดขาวนะครับ
ว้าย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 อย่ามาสะบัดทางนี้
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เอาวิ่งไปแล้ว อืม ในวันที่ฝนพรำๆนะครับ นี่ดู อ๋อ เล่นโคลน เล่นโคลน เล่นกันใหญ่
แม่กับลูก นู่นนู่นน่าจะเป็นพ่อนะ
อืม
ก็เหมือนหมูเด้งไงอยู่กับแม่มัน
อืม เอาเล่นโคลนเนี่ย
อืม
เปลี่ยนเลย
อืม ตัวพ่ออยู่ตรงนู้นนั่นน่ะ
อืม ที่ร้องแล้วสะบัดกัน
อ่า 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 วิ่ง
เปลี่ยนสีแล้ว
อ่า
ถามว่า